สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแม่ปุ๊อีกแล้วนะคะเพื่อนๆในช่องเกษตร and Rose Channel นะคะ วันนี้แม่ปุ๊จะพามาเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ แต่ จะพามาดูดอกกุหลาบก่อนค่ะ นี่ค่ะทอฟฟี่ สวยเชียวนะคะ นี่ค่ะ เยอะมาก Precious Moment นะคะเพื่อน นี่ค่ะ สีม่วงเหมือนดอกกุหลาบปลอมมากค่ะ แต่ไม่ใช่นะคะ ของจริง มาค่ะ มาเก็บกันเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะเก็บ ได้เยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวลองเก็บดูนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ หนึ่งลูก แต่พี่หอยแทะไปนิดหน่อยค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่ๆ นี่ค่ะ ว้าว โตมากใหญ่มากค่ะเพื่อน อู้ สวยมากเลย ใส่ตะกร้านะคะ นี่อีกลูกหนึ่งค่ะ มาถึงคราว รูปหัวใจนะคะเพื่อน นี่ นี่ค่ะ สวยมากเลย ถ้าไม่เก็บก็กลัวไม่ทัน แม่แรง หอยทาก เดี๋ยวเขาจะมาแทะเสียดาย นี่ค่ะ ว้าว โอ้ เพื่อนๆลูกใหญ่มากค่ะ รอบนี้ สมใจแม่ อันนี้อีกหนึ่งลูกค่ะ นี่ค่ะ นี่ลูกไม่ค่อยใหญ่ แต่ก็พอได้กิน นี่อีกหนึ่ง ค่ะ นี่ค่ะ ลูกเล็กนะคะเพื่อนๆ ลูกก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เก็บไปเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่อีกหนึ่งลูกค่ะ ลูกโตเยอะมาก สวยๆค่ะ ไปค่ะ ต่อกัน นี่ค่ะพวงนี้ค่ะเพื่อน สุดยอดมากค่ะ พวงนี้นะคะ <laughs> สวยมากๆค่ะเพื่อน เดี๋ยวนับดูก่อนนะว่า มีกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สามแล้วนะคะ สี่ค่ะ ห้า หกค่ะเพื่อน นี่นะคะ เฉพาะพวงนี้มีหกลูกนะคะเพื่อน จะเต็มตะกร้าแล้วค่ะ อันนี้ลูกเล็กเก็บไป แต่เขาก็ยังแอบ มาอยู่ฝั่งนี้อีกค่ะ แอบมาอยู่ฝั่งนี้อีกค่ะ นี่ค่ะ ลูกเล็ก นี่ สวยๆเลยค่ะ นี่วางตรงนี้ก่อน หาดูก่อนนะคะ ว่าน้องมีอีกไหม นี่ยังไม่สุก แต่แม่เห็นตรงนี้ นี่ค่ะเพื่อน สวยมากค่ะ นี่ค่ะ ว้าว สุดยอดเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเขาจะมาหลบอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งลูกค่ะเพื่อนนี่ ลูกใหญ่ๆ นี่ ได้แล้วค่ะ หมดแล้วนะคะเพื่อน อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ของแม่ โอ้ เดี๋ยวแม่เห็นนี่ตรงนี้อีกหนึ่งลูกค่ะ แอบอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนนี่ <laughs> นี่ แอบยิ้มแฉ่งอยู่นี่ นี่ค่ะ ลูกนี้ก็น่าจะเก็บได้แล้วนะคะ เก็บไปเนาะ ลูกนึง เพื่อจะให้รุ่นต่อไปได้โต นี่ค่ะเพื่อน นี่ค่ะ หนึ่งตะกร้าเล็กนะคะ ตะกร้าขนมจีน ไปค่ะ เดี๋ยวแม่จะไปชั่งให้ดู ว่าเขาได้น้ำหนักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สตรอเบอรี่ที่แม่ปูเก็บมาเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวแม่ปูจะลองชั่งตะกร้าดู ไม่ขยับเลยนะคะ ขยับนิดหน่อยนะคะ อันนี้เราจะไม่หักตะกร้านะคะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ตะกร้าแล้วก็ชั่งเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ3 ขีดพอดีค่ะ <laughs> หนึ่งตะกร้านะคะ ได้3 ขีด นี่ค่ะ ลูกสวยๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ ขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ